อร่อยปะ แล้วพี่บอกด้วยนะว่าแบบรสชาติมันยังไง มันจะออกแบบเอ้ยพี่เนื้อมึงไหมพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งกิน กินเหี้ยอะไรตายวะเหี้ย นะ
กินอะไรวะพี่กาย
กินอะไร
มึงอาบน้ำยังเนี่ย
ว่าแล้ว
แล้วมึงแต่งตัวหล่อไปไหนเนี่ยแต่งตัวหล่อไปไหน
จะไปตึกใบหยก
เหม็นเตอะ
ไปทำไมวะ
แดกข้าวร้อย
ไปก่อสร้างอะก็ยังสร้างไม่เสร็จเลย
อะไรครับกูจะไปตึกใบหยกครับเนี่ยแต่งตัวแบบหล่อๆโก้ๆอ่ะ เอาง่ายๆนะขนาดเมื่อวานไม่ได้แต่งตัวสาวมองกูตึมเลย
กูอยากทักทายคนดูเหมือนมึงแบบอะไรนะก็โอเคครับก็อะไรนะยังไงนะแต่สาธิตให้กูดูก่อน
ไม่เคยทำครับไม่เคยทำ
ไหนสาธิตให้กูดูก่อน
โอเคครับก็สวัสดีกัน
โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับอย่างเงี้ยนะ
พอแล้วพนักงานมาแล้ว
เอาพอแล้วพอแล้วโอเคก็วันนี้นะครับคือผมจะพาไอ้ศรราม ไปกิน
อะไรครับเดี๋ยวบอกคนดูไปใครพานะกูเนี่ยพา
อ๋อเดี๋ยววันนี้พี่ศรรามนะครับจะพาผมไปเลี้ยงเนื้อย่างนะครับผมเนื้อแบบพวกวากิว A5 อะไรอย่างงี้แบบพรีเมียมอะไรอย่างงี้นะครับ
เมื่อกี้มันบอกอะไรจะไปข้างทางจะไปกินแบบพวกส้มตำอะไรผมบอกไม่กินครับแพ้พอดีเป็นคนแพ้พวกผลไม้มะละกออะไรเงี้ย
แต่ไม่แพ้กล้วย
แพ้ครับไม่ชอบครับ
แต่ตอนเนี้ยมึงไปเอาน้ำหอมกูฉีดก่อนดีกว่าไหม เนี่ยกูเอาดิ ลืมเลยเหี้ยกินเหี้ยอะไรตาย ก็เดี๋ยวผมก็จะไปสยามมันก่อนนะไปสยามไปซื้อพวกอะไรนะพี่วันนี้พี่จะซื้ออะไรให้ผมนะ
เนื้อ A5 พวกแบบ
พ่อมึงอะซื้อพวกแบรนด์เนมไอ้สัตว์
ซื้อพวกของแบรนด์เนมพวกอะไรพวกกระเป๋าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะพาน้องรักของผมเนี่ยเคดูเจอ่ะไปซื้อกุชชี่เดี๋ยวผมเลี้ยงนะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเรียกรถมานะเดี๋ยวผมจะนั่งรถไปรถมาแล้วแหละเดี๋ยวก็ถ้าเดี๋ยวถึงสยามปุ๊บมันก็อาจจะถ่ายไม่ได้นะครับคนดูเดี๋ยวก็รอติดตามตอนที่
ไปกิน
ไปเดินออกจากสยามแล้วซื้อของจากสยามเสร็จแล้วก็เดินมาอะไรเงี้ยเดินออกจากสยามไปกินหาอะไรกินแบบว่าพี่พาผมไปเลี้ยงเนื้อย่างไงผมก็แนะนำร้านให้
พี่ไม่พี่รู้ไม่ต้องแนะนำพี่ไปบ่อย
ไปบ่อยพี่
แถวสยามมาปกติพี่ไม่ค่อยได้ไปไง
ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปขึ้นรถกันไป โอเคครับทุกคนเราขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปขึ้นทางด่วนกันแต่ว่าตอนเนี้ย
เห็นแล้วพี่กาย
ไอ้โก้มึงได้กลิ่นอะไรอีกแล้วไหมวะ
ไอ้น้ำกินแล้ว
กลิ่นเหี้ยอะไรตายก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไมมันมาตรงนี้วะพี่ทำไมกลิ่นมาตรงนี้วะ
ไม่รู้นะตอนแรกก็นึกว่าแบบหมิ่นแค่แบบในห้องอะไรเงี้ยแต่พอมาในรถก็มี
ตามมารถเลยวะ
กลิ่นมันสาบๆตุ่ๆเหมือนอะไรเน่า
กินไอ้เหี้ยบูเปล่า
ฮะ
กินไอ้เหี้ยบูไม่อาบน้ำเปล่าวะ
รู้เสื้อดิ
อะไร เสื้อกาย
<laughs>
เสื้อแต่นี่
โอ้โหเสื้อกูจะโอ้โหเมื่อกี้เสื้อไอ้แสนดีโอ้โหเต็มจมูกเลยลืมเลยกลิ่นลืมเลยเมื่อกี้เนี่ย
กายกูขอ
แมลงวันบินเลย
อะ
กายกูขอ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอาพี่คุณ ที่คุณเชียร์โทรมาคุยหน่อย
อะไรเนี่ย
อะไรเขาบอกอะไร
อ๋อที่มึงติดต่อไว้นะ
ที่ติดต่อไว้อะ
อันนี้ใช่อ๋อ
ได้ครับได้
ครับ คือที่สั่งกระเป๋าไว้ให้น้องอะครับคนหนึ่ง
ไอโก้จะไปซื้อนาฬิกา
มาเท่าไหร่ครับ ไม่มันจะไปซื้อกระเป๋า
อ๋อใช่เหรอพี่
นาฬิกามันมีแล้ว
พี่รามจองให้ผมยังเนี่ย
เอานี่
พี่จองให้ผมยัง
กูคุยอยู่เงี้ยป่ะ
คุยอยู่พี่รามก็คุยอยู่
โอเคพี่โอเค
120,000อ๋อได้ครับเช็คบิลเลยครับครับเดี๋ยวโอนครับ
โอ้โหโคตรสุดอะเสีย
ไม่ครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะกำลังจะเข้าไปแล้วครับ
เครื่องนี้โทรศัพท์กูไม่มีเน็ตแนะนำมึงคุยกับใครอะ
<laughs> มึงคุยกับใครราม
น่ะโทรศัพท์กูไม่มีเน็ตมึงคุยกับใครอะ
กูคุยอยู่เงี้ยป่ะดิ
โอเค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 เท่าไหร่นะพี่
อะไร
เท่าไหร่นะได้ครับ
300,000 กว่า
กระเป๋าอะนะพี่
ไม่ก็รวมยอดรวมแบบ
อ๋อรวมทุกอ๋อของพี่ด้วยอะไรด้วย
บาลองอะไรเลตโก้เลตต้าอะไรด้วย
แต่ผมกลัวอย่างเดียว
กลัวอะไร
ผมกลัวว่ารปภ.สยามจะไม่ให้ลิงเข้า
แถวนี้มีลิงด้วยหรอครับ มีไหมไม่มีเนอะ
ใช่เหรอ
ไม่มี
มาครับคนดูเราก็ถึงสยามเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปซื้อของกันแล้วครับเพราะว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะครับผมก็เลยต้องถ่ายตรงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามชมตอน นั่ง BTS ครั้งแรกกันของทุกคนแล้วกันนะครับ
เหม็นอะไรวะพี่กาย
ว่าจะเข้าไปซื้อเพชรด้วยอ่ะ
เหม็นอะไรวะ
เหม็นลืมเลยกลิ่นคนตายเนี่ย
เฮียสภาพแวดล้อมไม่ค่อยดีเลยแถวเนี้ย
ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามชมครับเพราะว่าถ่ายไม่ได้ครับข้างในต้องขออภัยด้วยนะผมนะไปคอนโด ตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้พี่ศรรามพี่ใช้เงินไปเท่าไหร่วะ
ไม่รู้ว่าส่งบัตรให้โก้ไป
รูดอย่างเดียวเลย
เนี่ย
พี่รามเขาเปย์ครับ
รูดอย่างเดียวเลยเหรอเมื่อกี้
รู้อย่างเดียว
รู้อย่างเดียวเลยไม่คิดนะว่ามันเท่าไหร่อ่ะปล่อยเลย
พี่นั่งบ่อยพี่นั่งบ่อยใช่ไหมเนี่ย
อะไรนั่งอะไร
BTS เนี่ย
ไม่เคยนั่งไงพี่ไม่เคยนั่งปกติเครื่องบินเจ็ตอย่างเดียวเลยถ้าไกลๆอ่ะ
พี่ขาแข็งหรือเปล่าเดี๋ยวผมก็จะก่อนเฮ้ย
เฮ้ยเปิร์กอะ
อะไรวะ
โห
เปิร์กเลย
มันต้องยืนการทรงตัวเงี้ย ไอ้พวกนี้มันเพิ่งขึ้น BTS ครั้งแรก ถ้าไอ้นายนี่ไม่บอกว่าออกยังไงนะผมว่ามันต้องแตะเหมือนเดิมแน่แต่ตามจริงมันต้องสอดบัตรไปเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูเดี๋ยว
ที่มาใช้บริการ ผู้โดยสารทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้า และตลอดเวลาใช้บริการ
สอดไม่ไป ซัด
รอใช้บริการขบวนถัดไป
อ้าวไม่แตะออกอ่ะ
ในกรณีที่ผู้โดยสารในขบวนรถเป็นจำนวนมาก
อะไรก็เมื่อกี้
เป็นไงคนดูเหวอดิเดินเดินอย่างมั่นใจได้สามคนปุ๊บ ไอ้เหี้ยไปเปิดไปไงอะฮาดิ เดี๋ยวไว้ไปเจอที่ร้านบุฟเฟ่ครับ อันนี้คือแก้วน้ำนะพี่รามฉีกออกมาแล้วก็ตั้งแก้วน้ำอย่างนี้ก่อน
ไม่ต้องพี่รู้
โอเค
พี่เคยมา
แล้วก็เสียบหลอดเข้าไปอย่างนี้
กาย
แล้วก็ดูดได้เลย ถ้าไม่ให้ผมสอนผมแกล้งพี่โอเค
เอา มา
อันนี้ตะเกียบตั้งอย่างนี้
มีแต่กูแกล้งมันกูเนี่ยไม่เคยโดนแกล้งเลย
<laughs> ใช่เหรอ
เอ้าถามเมโก้
ใช่เหรอ
ใครแกล้งกูเอากระทืบหมดตายหมดทุกคน
ใช่ผมพาพี่ไปเอาน้ำ
น้ำอะไรวะ
ไปเอามาจากโถส้วมมาตักออกมาจากโถส้วมมา
ไม่เกี่ยวนะนั้น
ผมก็บอกกันเลยว่า ปกติอ่ะลิงเขากินเนื้ออ๋อเปล่าพี่ศรรามเขาเพิ่งมากินครั้งแรก
ไม่ใช่ครั้งแรกครับ
ปกติเขากินกล้วยบดอะไร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่กล้วยบดครับ
ปกติกินอะไรอ่ะ
ปกติก็กินพวกนี้แหละครับ
เนื้อค็อกเทลกล้วย
เนื้อค็อกเทล
พี่รามมา ต่อไปมันก็ถึงขั้นตอนการสั่งอาหารพี่ ดูราคาพี่ผมพาพี่ไปกินพรีเมียมขน นาดไหนดูราคา ดู
อันนี้ยังไม่พรีเมียมเท่าที่พี่ไปกินที่อเมริกาปกติพี่กินอยู่อเมริกาของพวกเนี้ย
ใช่เหรอพี่ กินอะไรพี่
มันเป็นของฟาสต์ฟู้ดนะ
เป็นของอะไรนะ เป็นของอะไรนะพี่ ฟาสต์ฟู้ด เดี๋ยวงี้เดี๋ยวผมขอสั่งอาหารกันก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูไป นี่ทุกคนครับนี่ดูอันนี้คือยังไม่หมดนะที่ผมสั่งมานี่ดูคืออันเนี้ยผมให้พี่เลยที่เด็ดหลวงปู่เข็มมากอันนี้ผมบอกตรง มันที่สุดของอเมมันที่สุดของแกแล้วพี่อันนี้
ใช่เหรอวะ
ใช่พี่
พี่ครับ ร้านนี้มีเนื้อปลาช่อนไหมครับ
ลูกค้ารับปลาอะไรดีครับ
อะไรนะครับ
อยากได้ปลาช่อนเหรอครับ
ครับอยากได้เนื้อปลาช่อน
พี่ครับมันมีอันนี้มากล้วยบดค็อกเทล พอดีจะให้ลิงกินเลี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง
ไม่ตลกครับน้องไม่ตลก
โอเคโอเคพี่โอเคโอเคได้ครับพี่ นี้
เฮ้ย
แล้วพี่เอาอันนี้กินอันนี้กินทีเดียวเลยนะ
ได้เลย
เชี่ย ไอ้สัตว์ ใบไม้ไหม ใบไม้ไหม
กลิ่นไม่ออกเลยครับ
ใบไม้ไหมเนี่ยพี่กินปึ๊บจิ้มกับนี้ นั่นแหละ ควับ
นะ
แล้วมันจะแบบมันเม็ดแตกๆกันในปาก เป็นไงพี่ อร่อยปะ
อืม อร่อยเฉย
พี่ศรราม อันเนี้ย ชิ้นเดียวคำเดียวถ้าปกตินะถ้ากินอะคือ
ไม่กูเคยกิน มันคือไข่ปลาวาฬใช่ไหมวะ
มันคือตับห่านในโง่
ทำห่าน
คือเนี่ยคือถ้ากินจริงๆอ่ะคือมันชิ้นหนึ่งอ่ะมันจ่อชิ้นอ่ะถ้ากินแบบปั้นจริงๆนะชิ้นละ250 บาทอันเนี้ย ส่วนตรงเนี้ยอันนี้คือเนื้อลูกเต๋าครับ 1,600 อันเนี้ยเนี่ย 1,600 อันเนี้ย
อันนี้พี่ก็เคยเห็นแต่ว่าที่แบบเป็นร้านที่พี่เคยไปกินนะมันอยู่ตกชิ้นที่
โอเค
3,000 กว่าชิ้นเดียวนะ
ชิ้นเดียว
ตกชิ้นเดียวอันนี้ชิ้นเดียวเลย
ชิ้นเดียวเหรอพี่
กินไปชิ้นเดียว
ตับห่านทองเปล่าอันนั้น
อันไม่
น่าจะทองนะที่ผมไปกินมาแพงสุดก็อยู่ที่
กินแล้วละลายอ่ะละลายไปเลยอ่ะ
อ๋อไม่มันละลายอยู่แล้วพอเคี้ยวไปมันละลายอยู่แล้ว
ไม่ชิ้นละ 3,000 จริงๆอันนี้พูดจริง
แล้วพี่บอกด้วยนะว่าแบบรสชาติมันยังไง
อืม กูแล้วเหมือนอะไร เหมือนแมงกะพรุนอ่ะ
ส่วนอันนี้ โอ้โหเหี้ย มึงกินแบบชิ้น10 บาทไงมันก็เลยอย่างเงี้ยอันนี้ตอนแรกผมว่าจะสั่งข้าวหน้าปลาไหลไหมพี่กินแต่ว่ากลัวพี่แกะไม่เป็นเพราะว่ามัน
ไม่อยากเป็นอยู่แล้วพี่เคยกินน้ำปลาไหลอ่ะ
จะออกแบบเอ้ยพี่เนื้อมึงไหมพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งกิน อันนี้นี่ผมพาพี่มันมีความสุขแล้วนะผมเห็นพี่โดนแกล้งบ่อยไงใช่ไหม
อืม
พี่รามเขาโดนแกล้งบ่อยใช่ไหม
เหมือนที่รับ10 บาทที่กูไปซื้อแถวร้านเลย คล้ายๆกัน
ด้วยบูคนกินครั้งแรกไม่แดกเหี้ยอะไรเลยทำไมบูกูถามกูหน่อยทำไมเพราะ
ไม่เคยมาดูดิ
อะไร
เลยอ่ะมันยังไม่รู้จักเลยอันนี้คืออะไร
อ๋อเขาไม่ถึง
เขาไม่ถึง
นู่นอีกคนนึงอยากลองบอกให้ผมพามาลองนู่นนั่งดูไปแล้ว
เข้าไม่ถึง รถน้ำมันหมดก่อน
นี่ดูพี่ศรรามดูพี่ศรรามดูพี่ศรรามจับดิ
น้อยปกติพี่กินอยู่แล้วไง
โชว์ให้เด็กเขาดูจับดิ
กินแบบ professional
กินแบบโปร นี่ดูพี่ราม ไง สุด ตอนเนี้ยคือตากล้องเป็นคนสั่งมาเนี่ยดุ๊กเป็นคนสั่งมาน่าจะพอเห็นแล้วน่าจะหิวแหละ
น่าจะหิวจัดเลยหิวโตน้ำลายไหลเลยเนี่ย
กล้องสั่นแล้วนะ กล้องสั่นแล้วนะ
ตอนนี้อาจจะเห็นกล้องแบบ เยอะๆหน่อยนะ
กล้องสั่นแล้วนะ
ไม่ได้หิวโตเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้ตากล้องกินก่อนไหมหรือว่าใต้ทรมานอยู่แบบนี้
ให้มันกินก่อนได้สงสารมัน
โอเค คือ <coughs> ผมพาพี่มามีความสุขผมสัญญาว่าผมจะไม่แกล้งพี่ อันนี้ผมรักพี่ผมต้องดูแลสุขภาพพี่ เดี๋ยวลุกขึ้นใส่ผม
ไม่ตลก
ไม่ผมดูแลสุขภาพผมพี่ไงเอาใส่เลย
ไกล
ผมไม่แกล้งผมบอกแล้วผมไม่แกล้งที่ผมดูแลพี่
ไอ้ศรรามก็หล่อเท่เหมือนกันนะ อันนี้ไม่ต้องคิดมากเลย กูจ่ายไงเดี๋ยวกูออกเอง
เดี๋ยวกูดูตังค์ก่อน
ฮะ
ดูตังค์
ไม่เดี๋ยวถ่ายรูปไปอย่างเดียวเดี๋ยวเราพนักงาน
ไหนกูขอดูบัตร เฮ้ย มีกี่ร้านวะเนี่ยเขารู้ยังไง
ตี สถานที่ BTS โดยสาร ติด ปื้อ ไม่ตลกอันนี้แหละแฟนนี่แหละจ่าย
ทำไมมันเขียนชื่อ Pholakri Saisuwan
เอา20 บาท
อันนี้บัตรใครบัตรกู
ไม่รู้
ไม่มันเขียนพลกิจแล้วเนี่ยบัตรกูดิงั้นนะ
งงนะ
ไหนมึงออกเท่าไหร่วันนี้เอ้ยมึงเลี้ยงเท่าไหร่
ไม่อันนี้ก็พกติดตัวไว้เนี่ยเผื่อให้ตรงให้ติ๊บให้อะไรแต่ว่าไม่ได้ใช้แบงค์นี้นะ ปกติให้ติ๊บแบบ
คือเอาง่ายๆนะตอนเนี้ยคนดู คือไม่ต้องถามว่าอันไหนอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวกูถามอย่างนี้เลยไอ้บู เป๊ปซี่อร่อยไหมที่เนี่ย
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่อร่อยไหม
MVP
อ๋อเป๊ปซี่อร่อยมากร้านนี้ ไอ้โก้ไอติมโอเคไหมหวานดีไหม
อร่อย
รสชาติดีนะ
เลยกลมกล่อมเข้มข้น
ไอ้นายน่าจะครบสูตรอยู่หอยชงหอยเชลล์อะไรคือโอเคนะ
อ๋อลืมไปร้านนี้ร้านอะไรร้านเนื้อปะ
ร้าน
อะไรพวกเนี้ย
ไอ้นี้กินเป๊ปซี่
เป็นเป๊ปซี่
ไอติม
ไอติมหอยเชลล์โอเคสรุปว่า กูมาทำไมร้านเนื้อวะมึงไม่บอกตั้งแต่แรกเลย
แต่คือผมบอกเลยนะ ที่คนดูเห็นว่าที่คนดูเห็นในที่เมนูที่ผมเปิดให้ดูอ่ะที่อะไรเนื้อละ1,600อะไรอ่ะคืออันนั้นคือราคาเนื้อจริงๆนะแต่ว่าที่นี่เขาจัดเป็นบุฟเฟ่หัวละ1,700คนอ่ะคนละ1,700คือกินอะไรก็ได้ทั้งร้านเลยนะหลอดไฟก็ได้อะไรก็ได้กินได้หมด
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวขอให้กินเนื้อขอให้กิน
เขาไม่เกี่ยวนะ คือวันนี้พี่มีความสุขอย่างผมไม่ได้แกล้งอะไรพี่เลยนะเนี่ย
อะไรมีความสุขอะไรกูจะมีความสุขได้ไงในเมื่อมื้อเนี้ยกูเลี้ยงเอง
ไม่แต่มันไม่มีใครแกล้งพี่เลยคือเขาจะขาดคือคนเนี้ยน้องผมอ่ะคือจะขาดอาหารหลักไม่ได้มีกล้วยให้ลิงไหมพี่กล้วยอ่ะ
ไม่ครับผมไม่ใช่ลิงครับกายก็พูดไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูพาไปปล่อยซาฟารี
นี่ครับหน้าตาของผมนี่พอจะเหมือนแบมแบมไหม หน้าเขายิ้มเขาบอกว่าใช่ ครับหล่อหน้า
หน้า
เย้โคตรหล่อ
พี่ผมขอความจริงได้ไหมแบบขอความจริงอ่ะ
อะไรครับก็เนี่ยความจริงเขาพูดความจริง
เห็นไหมพี่เขาหัวเราะ
หล่ออยู่แล้วตอนนี้พี่กำลังเช็คบิลนะครับพี่เป็นคนจ่ายพี่ออกเอง
ใช่โหพี่แม่งเลี้ยงผมทุกอย่างผมต้องขอบคุณพี่จริงๆวันนี้
ธรรมดาน้องรัก
เฮ้ยพี่
โอ๊ยตรงนั้นนั่งลงครับนั่งลงครับ
ราม ผมอยากได้แค่ไหนพี่อวยพรให้ผมหน่อยดิเอาไปใส่หน่อย
อะไรนะ อะไร อันไหน
เนี่ย
อุ้ยอันจริงนะถ้าพี่ได้พี่ให้น้องเลย
มึงใส่ทีละใบนะมึงอย่าใส่ทีเดียวหมด
ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว
ถ้ากูไม่ได้นะ
เอามันได้อยู่แล้วเขาล็อกไว้ให้ผม
ใช่เหรอ
เอารู้กัน
ใช่เหรอ
เรารู้กัน
ถ้าใครสนใจหรือ อยากกินนะก็อยู่ที่สาทรนะลง BTS
มีกลับบางนา
ช่องนนทรีมาก็เจอนะครับมาดูเดี๋ยวผมจะนี่ให้ดูร้านว่าชื่อร้านชื่ออะไรแป๊บนึงผมเปิดก่อนกินบ่อยมากร้านนี้ขนาดพนักงานเมื่อกี้เขายังจำผมได้เลยเห็นปะอันนี้คือไม่ได้จ่ายอันนี้คือแนะนำนะร้านดีๆอย่างเงี้ยนี่ร้านนี้เจอเข้ามาเลย อันนี้คือร้านที่ผมชอบกินจริงๆผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้อะไรอย่างงี้เขาไม่ได้โคตรเขาไม่ได้จ่ายอะไรผมนะครับคือผมจ่ายของผม อร่อยก็คือบอกอร่อยไม่อร่อยก็คือบอกไม่อร่อยเพราะ ผมเป็นคนจ่ายเงินเอง ตามนั้นคุณดู ก็พอใจไหมพี่จามมีความสุขไหม
ก็ร้านนี้ใบไม้อร่อยนะครับแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะดีกว่า
ใบไม้ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวถ้าผมไปทำกิจกรรมอะไรหรือไปทำอะไรต่างๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อร่อยไหมพี่
ก็ได้อยู่
อร่อยไหม อร่อยไหม โอเคไปครับคนดูบ๊ายบาย